นี่ครับบ้านพัก อันนี้เป็นผักติ้วครับ ผักติ้ว เอามาปลูกไว้ สามารถกินยอดมันได้ ยอดออกเปรี้ยวๆนะครับจิ้มน้ำพริก เด็กสมัยนี้ไม่น่าจะกินไม่เป็น อันนี้กันเกลา ปลูกหลายปีแล้วไม่โต อันนี้เบาบับครับ เนี่ยเบาบับ แล้วก็มีต้นมะม่วง นี่คือห้องพระครับ ห้องพระก็เป็นห้อง ไหว้พระ ห้องทำงาน มีอุปกรณ์สื่อสารอินเทอร์เน็ตครบ แล้วก็ เมื่อยก็นอนได้มีหมอนด้วย นี่คืออะไร นี่คือ เขาเรียก มะนาวเวอร์ มะนาวเวอร์ นะลูกโตมาก ลูกขนาดนี้ครับแต่มีอยู่ลูกเดียว เพิ่งออกลูกครั้งแรก ส่วนนี้กิมจูครับ ต้นกิมจู นอกนั้นก็จะมีข่า มี มะม่วงเบาไม่ใช่พูดผิดครับ มะม่วงหิมพานต์ นะครับปลูกไว้พอได้กินยอดมัน ถัดไปคือต้นว่าครับต้นว่าใหญ่เขาบอกว่าว่าใหญ่ ว่าใหญ่นี่ เด็กสมัยใหม่ไม่น่าจะกินเป็น ปลูกไว้ให้ลูกหลานดูครับ อันนี้เป็นแคนา ครับแคนา มีดอกเมื่อวานได้ร่วงมาดอกหนึ่ง ส่วน อันนี้คือ เนี่ยครับ ต้นนี้คือต้นสมอพิเภกครับ ต้นสมอพิเภก เป็นต้นไม้ เป็นยาสมุนไพร นะแต่โบราณ ปลูกไว้เอาร่มเงา ที่จะลืมเสียไม่ได้ก็คือ ต้นใหญ่ เนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกต้น ราชพฤกษ์ ตอนนี้ใบเขาร่วงอยู่ครับ ออกดอกมาสีขาว สีชมพูสวยครับ สวยมาก นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโมกกับไทรนะครับปลูกบังแดด เอาร่มเงา นะครับห้อง ทำงานเรา ห้องทำงานห้องพระห้องเดียวกัน บอบับต้นนี้ใหญ่หน่อยครับ ข้างนอกคือต้นจำฉานะครับ <laughs> ได้ดอก นี่ ก็จะมีดอกไม้สวยๆ นี่ก็เป็นห้องพระครับ ห้องทำงานครับ นี่เป็นประดู่ครับ ตรงนี้ก็เป็นมะละกอ โอ้ต้นสูงลิบเลย2 ปีได้แล้วมั้งครับอันนี้2 ปีกว่าแล้ว แต่ก็ยังเก็บลูกได้อยู่ ลูกดก มะม่วง ส่วนอันนี้คือ เนี่ย คือต้น มะขามป้อมครับ ปลูกติดกับต้นว่าเลยเนี่ยต้นว่า ตรงนั้นเนี่ย ต้นว่าใหญ่ อันนั้นคือไม้สอย มะละกอครับ ใครมาก็อยากได้ก็ สอยไปเอาไปกิน เอาไปทำส้มตำกินครับ อันนี้ขนุน ออกลูก ชุดแรกครับ มันจะติดลูก เขาบอกขนุนนี่จะออกมามันจะมีอยู่สองลูก ในหนึ่งขั้วมันจะมีอยู่2 ลูก ลูกหนึ่งจะเป็น ตัวผู้ เป็นลูกตัวผู้ ออกมา แล้วก็จะมีลูกหนึ่งเป็นลูกตัวเมียพอเขา ผสมเกสรเสร็จแล้วปุ๊บก็จะ ออกสีน้ำตาลครับสำหรับตัวผู้ ออกสีน้ำตาลแล้วก็จะร่วงไปเหลือแต่ ลูกตัวเมีย ที่เป็นขนๆอย่างเงี้ย นี่คือ ตัวผู้ครับ แนวรั้ว ปลูกรั้ว เป็นต้นไม้ครับ อย่าล้อมกรอบอย่าตีกรอบชีวิตเลยอายุขนาดนี้ นะทำอะไรให้ โล่งๆโปร่งๆ หาความสุข นะครับสำหรับท่านที่ จะเกษียณ เตรียมตัวนะครับ อันนี้ก็พยุงครับ พยุง ไฟเป็นโซลาร์เซลล์ครับ กลางคืนโอ้วันนี้ พระอาทิตย์สวยครับ กำลังขึ้น เห็นแดงๆโน้นนะครับนั่นแหละ นะอันนี้เป็นทุ่งนาหลังบ้านครับ ทุ่งนาหลังบ้าน ส่วนนี้ก็เป็นถนน ของชาวนาที่เขา ไปนา นะ สีเหลืองๆนั่นน่ะ คือ ปรีดียธรครับ ต้นปรีดียธร ดอกสวย อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ น้อยนา ขนุน นี่ก็น้อยนา นี่มะกรูดครับ เนี่ยครับ เนี่ยมะกรูด ปลูกไว้เด็ดใบ ทำกับข้าว ส่วนพวกนี้เป็น มะนาว นะครับ นี่มะนาว อันนี้ก็เป็น ผักมันปูผักจากทางใต้ครับ เอาไว้เด็ด ยอด กิน อันนี้ยอดเขาแก่แล้ว ต้องตัดใหม่ กินไม่ทันครับ นี่ก็ชะอม ชะอมหนามเยอะครับ ปลูกต้องระมัดระวัง การตัด นี่ก็ มันปู ส้มโอ ส้มโอ ตรงนี้เป็นส้มโอครับ แต่นี้น่าแปลกใจมาก อันนี้คือ มะนาวไร้เม็ดครับ มะนาวไร้เม็ดแต่เผอิญคือเม็ดน้อยครับไม่ถึงขนาดไร้เม็ดมีอยู่เม็ดหนึ่งแล้วเม็ดมาเพาะแล้วได้ เนี่ยปลูกตั้ง นานแล้วเป็นปีแล้วครับได้แค่นี้ เขาไม่ค่อยโต นะ มะม่วงพอได้กินนะครับ อันนี้ไม่รู้มะม่วงอะไร พอได้กินอยู่ รั้วนี้ก็เป็น ดอก พุด เอาไว้ไหว้พระครับ ไว้เด็ดไหว้พระอยู่ใกล้ห้องพระ มะม่วงเบาครับ มะม่วงเบา ดกมากๆดกจนร่วงทิ้งอ่ะ เนี่ย ดกมากเลย กินไม่ทันครับ ถัดไปก็เป็นต้นสักโน่นเพื่อนมาเยี่ยมครับกระรอก เขาก็จะมา กระรอก มา แบ่งกันกิน มีต้นไม้ มีผลไม้ ยอดไม้แบ่งกับกินกับเขา เขากินมะม่วงสุก